รักหนึ่งโจรสลัดหนึ่งและคู่หูของฉันอีกหนึ่งคน วันนี้เราจะต้องมาปกป้องน้องทัฟฟี่สินะ หวังว่าแม่จะปกป้องหนูได้นะลูก บางทีแม่จะตายก็ได้ เราต้องปกป้องทัฟฟี่ไม่ให้ไอเหมียวชั่วนี้มันมา ไปกันเถอะ อย่าเพิ่งเก็บของจะดี พระเจ้ามักจะไม่เก็บของ แต่พระเจ้าจะเก็บตอนสุดท้ายเสมอ พระเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่จิตวิญญาณพระเจ้าบอกว่าห้ามเก็บตอนอื่น พระเจ้าเจอของ พระเจ้าต้องคิดมา โอเคพระเจ้าเก็บที่มันดีกว่า พระเจ้ารู้สึกไม่ปลอดภัย โอ้พระเจ้าตก พระเจ้าตกเหวตาย ตอนนี้พระเจ้าตกเหวตาย อย่า อืมพระเจ้าตกอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่พระเจ้าได้เดินมาหนึ่งล้านเมตร พระเจ้านั้น ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้พระเจ้า โอเค เดี๋ยววันนี้พระเจ้าจะปกป้องพวกเจ้าเอง แล้วมันพวกเจ้าก็ปกป้องตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้า โอเค พระเจ้าแม่งก็ไม่ใช่คนจริงๆละ เหมือนมนุษย์มันจะไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ ก็แทบจะไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลยสักคนอะเอาแล้วแม่งขึ้นไปด้านบนอีกไม่เป็นไร เดี๋ยววิถีพระเจ้าจัดการ เยี่ยมเลยหนีออกมาได้นั่นแหละดีแล้ว พระเจ้าจะได้ไม่ต้องเสียแรงไงล่ะเอาเออพระเจ้าตก พระเจ้าตกเหว พระเจ้าตกเหวตาย โอเค แมวไม่ได้อยู่นั่น งั้นพระเจ้าดันชีต่อ เหมือนมันจะตายกันให้ได้เลยใช่ไหมนั่น พระเจ้าขอดันชีสก่อนนะ เหมือนไม่ต้องปกป้องใครละ อืมเขาเอาตัวรอดกันได้ ฉะนั้นพระเจ้าก็ไม่ต้องว่าอะไร โอเค ทัฟฟี่ ทัฟฟี่น่าจะ up skill ติดตัวเลเวลสอง เขาจะ อืม พระเจ้า up skill ติดตัวเลเวลหนึ่งแป๊บ อย่ามาวางกับดักแถวนี้ รีบปาซะสิเฟ้ย เอาไอ้นี่ แม่งไม่ปาสักทีเป็นบ้าอะไรวะ ปาได้แล้ว เออ ควรจะปา เออ ตายซะ พระเจ้าฆ่าแมว พระเจ้าฆ่าแมว พระเจ้าต้องฆ่าแมว รีบหนีไปซะ
A mouse has been caught.
ข้าขังมันไว้เจ้าก็ยังจะดื้อดึงนะ
A mouse has been tied to a rocket.
พระเจ้าไม่ตายเว้ย พระเจ้า พระเจ้าไม่มีวันตายครับ เห็นไหม พระเจ้าไม่มีวันตาย <laughs> รับกรรมไปซะเพื่อน รับกรรมที่แกได้ก่อไว้กับพระเจ้าซะ แมวได้แมวได้รับกรรมที่ก่อไว้กับพระเจ้า อืม พระเจ้าชอบกินเค้กมันอร่อย เจ้าต้องกินเค้กกับพระเจ้า เพราะว่ามันอร่อยมาก อืม เออ พระเจ้าแหลกอีก ว้าว มันมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย ใจเกเรเปล่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูดคำว่าใจเกเร เมื่อพูดคำว่าใจเกเร เอาชิบหายได้ใจเกเรจริง
A mouse has been caught.
วู้เดี๋ยวพระเจ้าจะไปช่วยเอง พระเจ้าลงมาก่อนนะ
A mouse has been tied to a rocket.
เออ รู้แล้ว เดี๋ยวพระเจ้าช่วย
A wedge
จะทำแหกปากไม่ให้พระเจ้าช่วยเหรอ พระเจ้าว่าแล้วว่า แล้วเชียว
A mouse has been caught. A mouse has been rescued.
มัน พระเจ้าไม่ฆ่า ห้ามมาฆ่าเพื่อนของพระเจ้าดิครับ โอ้โห ใจเกเรจริงๆ พูดใจเกเรก็ยังใจเกเรเหมือนเดิม ไม่มีผิด เจ้าแมวชั่วแกจะลบล้างเผ่าพันธุ์ฉัน พายุลม พายุลม อุ๊ย โอ้ไม่ใช่ละไปผิดที่
A wedge of cheese has been pushed through.
เอาปิดมือปิดคืน
A mouse has been caught.
โอ้ โอ้ แสดงว่าสไปซ์ช่วยสินะ ฮ่าอยู่ในน้ำไปตลอดชีวิต อย่าคิดที่จะเข้ามา มันมาแล้ว บอกมันมาแล้ว เอ้าขังนักสืบเอาไว้กับแมวเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้แต่ช่างมัน เอา อุ้ย ขัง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  โอ้ขังไม่ได้ ดันอย่างเดียว
Mouse has been caught.
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
เอ อ พระเจ้าช่วยโลก โอ้พระเจ้ามึนหัว พระเจ้าไม่ตายเว้ย
Caught. A mouse has been
พระเจ้าช่วยเอง
A mouse has been rescued.
เออ ขังไว้ พระเจ้าจะขังมันไว้หนีไปซะถ้าไม่อยากตาย พระเจ้าเตือนแล้ว ถ้าไม่ฟังคำถ้าไม่ฟังคำสั่งของพระเจ้าอาจจะได้ตายจริงๆนะ ถือว่าพระเจ้าเตือนแล้วนะ ถ้าไม่ฟังคือได้ไปสวรรค์แน่ เฮ้ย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  สุนัขข้างบ้าน สุนัขข้างบ้านพระเจ้ามันลงมาจากสวรรค์แล้ว
A mouse has been caught.
เดี๋ยวพระเจ้ากลับ มา
A mouse has been tied to a rocket.
พระเจ้าต้องหาของกินก่อน ไม่งั้นช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยมันเลยเหรอ
A mouse has been
เออ ช่วยมันซะหนีไปจากระเบิดพระเจ้าซะหนีไปจากทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทำ พยายามเอาตัวกำบังไว้ก็ไร้ประโยชน์พวก อืม ยิงปืนไหลทะลุฟ้า เยี่ยม เอาเพื่อนตาย ช่างมันสวยเอาเป็ดเหยียบหน้าพระเจ้า